คุณผู้ชมคะจากข่าวฮอตตอนนี้ก็คือเรื่องของสีกากอล์ฟนะคะนอกเหนือจากความผิดทางพระธรรมวินัยแล้วเนี่ยหลายคนก็มุ่งประเด็นไปที่ความผิดทางด้านกฎหมายรวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการเงินวัดถึงเวลาหรือยังที่จะมีการบริหารจัดการอย่างถูกต้องค่ะ
อืม ครับตอนนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสีกากอล์ฟกับพระผู้ใหญ่รูปต่างๆเท่านั้นนะฮะแต่ว่าถ้าดูในออนไลน์ตอนนี้เริ่มมีการเปิดข้อมูลออกมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของเงิน
เส้นเงิน
สีกากอล์ฟโอนให้พระเท่าไหร่พระโอนให้สีกากอล์ฟเท่าไหร่มีรายละเอียดออกมาแต่อาจจะไม่ได้มากซึ่งทางตำรวจเองอย่างบิ๊กเต่าท่านบอกว่าเรื่องของรายละเอียดเส้นเงินเนี่ยชัดเจนตรวจสอบได้ครับเพราะว่าข้อมูลจากโทรศัพท์มือถือข้อมูลจากบัญชีธนาคารของสีกากอล์ฟเนี่ยมันเห็นตัวเลขชัดเจนแต่ เงินเนี่ยเงินจากส่วนตัวของพระ หรือเงินของวัด
ค่ะ
เพราะถ้าเป็นเงินของวัดเนี่ยเรื่องใหญ่ครับต้องบริหารจัดการต้องดูแลกัน ทีนี้ปัญหาเรื่องของเงินไม่ใช่แค่เคสนี้เคสเดียว
ใช่
ก่อนหน้านี้มีปัญหาเงินวัดมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลาหรือยังคุณผู้ชมที่เป็นชาวพุทธนะคะถึงเวลาหรือยังที่เราจะต้องมีการปฏิรูปบริหารจัดการเรื่องของเงินวัดเงินบริจาคอย่างเป็นรูปธรรมสักทีคอมเมนต์กันเข้ามาค่ะ
บ้านใหม่ของลีกที่ฮอตที่สุด พรีเมียร์ลีก สดทุกคู่ ที่เดียวในไทยโมโนแม็กซ์ในราคา 299 บาทต่อเดือน ลูกค้า AIS เพียง 199 บาทต่อเดือน